สวัสดีครับคุณผู้ชม ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีก หลังจบ matchday ที่ สิบสอง นะครับวูฟแฮมตันชนะสเปอร์ สองต่อหนึ่ง แมนยูชนะลูตันทาวน์ หนึ่งต่อศูนย์ อาร์เซนอลชนะเบิร์นลีย์ สามต่อหนึ่ง คริสตัลพาเลซแพ้เอเวอร์ตัน สองต่อสาม บอร์นมัธชนะนิวคาสเซิล สองต่อศูนย์ แอสตันวิลล่าชนะฟูแล่ม สามต่อหนึ่ง ไบรตันเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง เวสต์แฮมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามต่อสอง ลิเวอร์พูลชนะเบรนท์ฟอร์ด สามต่อศูนย์ และเชลซีเสมอแมนซิตี้ สี่ต่อสี่ สรุปตารางคะแนนอันดับหนึ่งแมนซิตี้มี ยี่สิบแปด แต้ม อันดับสองลิเวอร์พูล ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับสามอาร์เซนอล ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับสี่สเปอร์ ยี่สิบหก แต้ม อันดับห้าแอสตันวิลล่า ยี่สิบห้า แต้ม อันดับหกแมนยู ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับเจ็ดนิวคาสเซิล ยี่สิบ แต้ม อันดับแปดไบรตัน สิบเก้า แต้ม อันดับเก้าเวสต์แฮม สิบเจ็ด แต้ม อันดับสิบเชลซี สิบหก แต้ม อันดับสิบเอ็ดเบรนท์ฟอร์ด สิบหก แต้ม อันดับสิบสองวูฟแฮมตัน สิบห้า แต้ม อันดับสิบสามคริสตัลพาเลซ สิบห้า แต้ม อันดับสิบสี่เอเวอร์ตัน สิบสี่ แต้ม อันดับสิบห้าฟอเรสต์ สิบสาม แต้ม อันดับสิบหกฟูแล่ม สิบสอง แต้ม อันดับสิบเจ็ดบอร์นมัธ เก้า แต้ม อันดับสิบแปดลูตันทาวน์ หก แต้ม อันดับสิบเก้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ห้า แต้ม และอันดับยี่สิบเบิร์นลีย์ สี่ แต้ม